ใช่ค่ะ วันนี้นะคะก็ความสำเร็จครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีพันธมิตรนะคะผู้สนับสนุนของเรานะคะทั้ง 8 เจ้านะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพันธมิตรที่แข็งแกร่งนะคะที่มาร่วมกับ เดลินิวส์ ในครั้งนี้ค่ะ
แสดงว่าเหมือนเราจะ มีหลายๆอย่างกิจกรรมในเรื่องนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็จะมีนะคะโปรแคมเปญนะคะจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะจะมีการตีพิมพ์นะคะคูปองในหนังสือพิมพ์ เดลินิวส์ นะคะให้ทุกท่านนะคะได้ตัดคูปองเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วก็ในช่วงฟุตบอลโลกที่จะมีขึ้นนะคะฟุตบอลโลกครั้งนี้นะคะจะมีกาตาร์เป็นประเทศเจ้าภาพนะคะจะเตะนะคะในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะถึง 18 ธันวาคมนี้ค่ะก็สามารถร่วมแคมเปญได้ตลอดช่วงของการแข่งขันฟุตบอลโลกค่ะ
ได้ค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นงานแถลงข่าวนะคะกิจกรรมแคมเปญชิงโชคนะคะซึ่งจัดโดย เดลินิวส์ ค่ะชื่อแคมเปญว่าลุ้นทุกนัดมันทุกแมตช์ฟุตบอลโลก 2022 กับ เดลินิวส์ ค่ะสำหรับปีนี้นะคะมีของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทค่ะแล้วก็สามารถชิงโชคนะคะได้ทางคูปองหนังสือพิมพ์แล้วก็สามารถกดรหัสมือถือแล้วก็ทายผลเข้ามาได้เลยค่ะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะสามารถมาร่วมสนุกกับ เดลินิวส์ ได้ติดตามได้นะคะข้อมูลทางหนังสือพิมพ์ เดลินิวส์ แล้วก็เว็บไซต์ เดลินิวส์ ออนไลน์แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มของเราค่ะ
ตัวฮายเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ วันนี้มาเป็นตัวแทนของบริษัท GMM Grammy ค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยนะคะ
ขอเสียงดังหน่อย
ค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมร้องเพลงด้วยนะคะ วันนี้ แล้วก็ปกติเนี่ยเป็นคนชอบดูบอลอยู่แล้วค่ะ ปกติเนี่ยต้องบอกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ว่าบอลโลกครั้งนี้ขออนุญาตเชียร์บราซิลค่ะ
เบอร์รี่เบอร์รี่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณโอกาสจากทาง Daily News มากๆเลยนะคะ ก็พวกเราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมกันเชียร์ไปกับ Daily News เยอะๆเลยนะคะ
แสดงว่าเห็นเป็นแฟนคลับดูข่าวเราตลอดเลยเนาะลูกเนาะเป็นไงบ้าง
ใช่แล้วค่ะผ่าน Daily News เนี่ยแหละค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานของ Daily News วันนี้มากๆครับ ตัวตอนมาจากช่อง 8 แล้วก็จากทาง RS นะครับ ก็เป็นตัวแทนที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า happy มากๆ แล้วก็ผมก็เชียร์บอลอยู่แล้วเหมือนกันครับ ทางไฮอาจจะเชียร์ลิเวอร์พูลผมเป็นแมนยูอยู่แล้วครับ ก็ปีนี้ผมขอเชียร์โปรตุเกสแล้วกันครับมีโรนัลโดอยู่ครับผมครับผมก็คือโปรตุเกสในดวงใจเลยครับทั้งใจเลยตอนนี้ครับ
เหมือนตะวันเองก็ดูข่าวบอลต่างๆอะไรของเดลินิวเราตลอดอยู่แล้วด้วย
ตลอดทางเดลินิวส์อยู่แล้วครับตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับคือคุณพ่อเป็นคนชอบอ่านหนังสือพิมพ์อยู่แล้วแล้วก็เดลินิวส์นี่แหละครับโตมาแบบนี้เลยครับสีชมพูตลอดเวลาครับก็อยากให้ทุกคนนะครับแฟนๆทางเดลินิวส์นะครับติดตามฟุตบอลโลกนะครับทางเดลินิวส์ก็ส่งฉลากมาครับว่าทีมไหนจะเป็นฟุตบอลโลกครับลุ้นรางวัลกับเดลินิวส์กันครับ
จริงๆก็วันนี้ก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะ ได้รับรางวัลแล้วฮะเพราะว่ามีลุ้นทุกแมตช์เลยนะครับ แล้วก็โหของรางวัลมากมายกว่า 10 ล้านนะครับ อยากได้ทองมากเห็นทองเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณเดลินิวส์มากๆเลยนะครับ ที่จัดแคมเปญดีๆแบบนี้นะฮะให้ประชาชนชาวไทยนะครับ ได้ทั้งลุ้นฟุตบอลด้วย แล้วก็ลุ้นโชคไปด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเราห่างหายจากแคมเปญสนุกๆ แล้วก็ฟุตบอลโลกมานานแล้วนะครับ ผมว่าฟุตบอลโลกก็น่าจะเป็นหนึ่งกิจกรรมใหญ่ของโลกที่ทำให้ทุกๆคนได้เหมือน กระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณทางเดลินิวส์มากๆนะครับเชียร์แมนยูเหมือนกันครับ นี่ผมมีพรรคพวกแล้วนะฮะ
อยู่ด้วยกันได้
ใช่ครับ แต่ว่าปีนี้ถ้าเป็นฟุตบอลโลกเนี่ยน่าจะเชียร์อาร์เจนตินาครับ เพราะว่าอยากเห็นเมสซี่ได้แชมป์ ครับผม
ก็ เราเป็นฝั่งเอเชียละกันนะคะก็เชียร์ทางเกาหลีใต้ค่ะใช่จิจี้เชียร์ไหน
เชียร์ญี่ปุ่นค่ะ
เชียร์ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ค่ะทีมฝั่งเอเชียค่ะ
แคมเปญลุ้นทุกนัดมันทุกแมตช์ฟุตบอลโลก 2022 กับ Daily News นะคะ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ตุลาคมนี้แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้นะคะ ทางหนังสือพิมพ์ Daily News แล้วก็สื่อออนไลน์ของ Daily News ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ก็ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ไม่เฉพาะแฟนคลับเดลินิวส์นะคะ ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ ก็มีส่วนร่วมได้เชียร์ทุกแมตช์นะคะกับเดลินิวส์แล้วก็ลุ้นแชมป์โลกด้วยลุ้นไม่ใช่แชมป์โลกแชมป์โลกปะแชมป์โลกลุ้นแชมป์โลกค่ะ
แชมป์โลกครับ